อาจารย์ตอนนี้เราอยู่พม่านะครับ
ครับผมก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจารย์เคยใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะเข้ามาชม เพราะเห็นการก่อสร้างที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกสิ่งหนึ่งนะครับเคยใช้ Google Street เนี่ยในการล่องตามถนนเส้นนี้ที่เป็นถนนแคบๆนะฮะแล้ววันนี้เราก็ได้มาเห็นกับตาตัวเองนี่คือสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนา Global Vipassana Pagoda ความหมายก็คือว่าเป็น ศูนย์วิปัสสนานานาชาติที่เป็น เจดีเจดีนะฮะแล้วก็เจดีเนี่ยถ้าเราดูรูปทรงปุ๊บเราก็คุ้นๆว่าเอ๊ะมันเราเคยเห็นอยู่ที่ประเทศพม่านะครับก็คือเจดีชเวดากองนะฮะ
อันนี้คือเราอยู่อินเดีย
เราอยู่อินเดียแต่เจดีนี้เป็นสไตล์ของพม่านะครับเป็นเจดีชเวดากองที่มาก็คือว่ามีท่านวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกใช้คำว่าระดับโลกเพราะว่าท่านมีศูนย์วิปัสสนาทั่วโลกกว่าหกสิบประเทศนะครับก็คือท่านโกเอนกานะครับท่านโกเอนกาเนี่ยเป็นชาวอินเดียแต่ว่าอพยพไปค้าขายอยู่ที่พม่านะครับแล้วก็ปกติท่านเป็นฮินดูนะฮะแล้วทีนี้แม่ท่านป่วยแล้วท่านก็ป่วยด้วยนะครับแล้วก็ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายนะครับเคยได้ยินข่าวว่ามีสำนักวิปัสสนาที่พม่าเนี่ย
อ่า อืม พม่า
จุดหนึ่งที่ เขาเรียกว่ารักษาแล้วรักษาหายนะครับท่านก็เลยไม่รู้จะไปหาหมอเนี่ยก็ไม่หายก็เลยลองไปดูแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับก็ปรากฏว่าท่านหายจริงๆแต่สิ่งที่ท่านได้มันมากกว่าโรคหายคือโรคเป็นโรคทางกายแต่มันมีโรคทางใจอีกเยอะแยะมากมายที่ท่านได้จากคุณูปการของคำว่าวิปัสสนานะครับท่านก็เลยว่าโอ้โหมันนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ท่านค้นพบท่านก็กลายมาเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็กลายเป็นคนที่สอนเกี่ยวกับวิปัสสนาไปทั่วโลกนะครับแล้วก็พอท่านสอนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเมื่อวันหนึ่งอายุท่านเยอะแล้วประมาณสักปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะฮะก็ท่านก็มี เขาเรียกว่าดำริที่จะสร้างเพื่อที่จะบูชาคุณอาจารย์ของท่านคือท่าน อุบาคินนะฮะอุบาคินเป็นนักบวชชาวพม่าที่ที่เป็นอาจารย์ของท่านโกเอนกาเนี่ยนะครับนี่ท่านก็เลยสร้างสไตล์เราจะเห็นว่าแม้แต่เทวดาพระพุทธรูปอะไรนี่สไตล์พม่าทั้งหมดเลยนะครับก็ท่านมานี้แล้วก็เป็นที่โชคดีว่าที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินของชาวประมงในบริเวณนี้
คูบา อืม
บริจาคให้แล้วเงินที่ได้ก่อสร้างนั้นก็เป็นเงินที่เกิดจากการบริจาคของลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากศรัทธาจริงๆนะครับ
อืม
ความมหัศจรรย์อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น เจดีย์หินที่เป็นเจดีย์หินตรงกลางเป็นกลวง ใหญ่ที่สุดในโลกสูงที่สุดในโลกสูงใช่
ข้างในข้างในกลวง
กลวงแต่ว่าสร้างจากหินเราเห็นข้างๆนี่คือเป็นหินก่อโดมขึ้นไปนะฮะภายในนี่ฝ้าสูงประมาณยี่สิบหกเมตรนะครับแล้วก็เป็นโถงกว้างเลย
อืม
หกพัน ตารางเมตรจุคนได้แปดพัน
แต่ถ้าข้างในจริงๆแล้วถ้าเป็นที่ อิอ่าพม่า
แต่ถ้าเป็นเจดีย์ที่อื่นเนี่ยเขาจะตันเข้าใจไหมฮะเขาจะตันแต่ว่าสิ่งก่อสร้างนี่เป็นหินกลวงสร้างจากหินหินหมดไปประมาณสัก
มันตัน
เจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตรเอ้ยตารางเมตรพูดผิดเออโทษที
ตัน
อ่าไม่ใช่ตันอ่าลูกบาศก์เมตรอ่า
ลูกบาศก์
square เมตร square เมตรก็ประมาณสักหก เจ็ดถึงเจ็ดหมื่นอ่าลูกบาศก์เมตรในการใช้หินใช้หินสองชนิดนะฮะนี่ก็เป็น คร่าวๆที่อยากจะให้ทราบว่าการก่อสร้างครั้งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์เดิมนี่จะเป็นแบบ reinforced concrete ก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กแต่มันจะอยู่ไม่นานคือท่านต้องการให้มันอยู่เป็นพันๆปีเพื่อสืบอายุศาสนาซึ่งมันตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะสร้างเอกอัครมหาวิหารมหาศาสดาโลกว่าเราจะต้องทำจากหินเท่านั้นถึงจะเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันแล้วมองสีเหลืองทองอลามเหมือนกับเจดีย์ทองหรือว่าโกลเด้นปาโกด้านะฮะแต่ข้างในนั้นสร้างจากหินเป็นโครงการหลักนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามหัศจรรย์และอลังการขนาดไหนครับผมขอบคุณครับ